เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา สอนเข้าเซิร์ฟง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ ขั้นตอนแรก ให้กดไปที่ ตรงคำว่า เริ่ม โอเคเอ้ยลืมเปลี่ยนชื่อด้วยนะ เปลี่ยนชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับพี่น้องเฮ้ยทุกคนสิ อย่าทำเล่นนะทุกคนเพราะมันต้องคิดจากว่า เขียนชื่อว่าอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการผมสิเขียนชื่อมั่วเข้าไป คุณเข้าใจภาษาอีสานบอกเนี่ย ผมจะไม่ว่าภาษาอีสานแล้ว เอาละทุกคนทีนี้เอา เอา โอ้ และเซิร์ฟใครก็ไม่รู้ครับช่างบัตร นี่ครับใครอยากเข้าก็อยู่ stop เอานะครับผมไม่ stop your day ให้ไป จัดการเลย เออไปแล้วนะ โอเค เออเดี๋ยวใครไม่เชื่อว่าเขาได้นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับเออเข้าไปแล้วมันก็ได้สมัครนะครับตามถูก โอเคครับขั้นตอนแรก ก็ยังไม่มาเลยครับ มาแล้วครับเสียงแรงมากเลยนะ เอามันต้องซ้ายเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้านะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ก็แล้วกัน เชื่อใจผมถ้าคุณไม่เชื่อใจผมคุณจะไปเชื่อใจใครเชื่อใจป้า เออเฮียไอช่องบินไอ้จ้า โอเคนะก็ตอนแรกก็ให้เรา เออเขียนรหัสที่ต้องการไปเลยผมจะเป็น Z X T V P N O O M O ถูกต้อง ก็เขียนไปหนึ่งสองโอเคทีนี้ก็ Z X T V P N O ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ใส่ไป ได้แล้วมันก็จะมานะครับ แต่ถ้าใครสมัครมันเป็นตัวขึ้นเป็นตัว J นะไอตัว L นะครับเราก็ทำการกด กดเป็น แล้วก็ให้เปลี่ยนชื่อครับเออใช่อันนี้ก็จะเป็น เบสบอลเบสบอลเฮ้ยไม่ใช่ดิเบสบอลใช่ไหมวะคิดก่อนโอ้ใช่เปิดกล่องเปิดกล่อง นี่ก็เป็นเตียงนอน อันนี้ก็จะเป็น ข้าวไก่มาทำอะไรได้วะอ๋อสู้กันนะครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ เออมาเข้ามาต่อสู้มาดู โอ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นกีตาร์ให้ดูนะครับ เข้าแล้ว แต่ผมจะให้น้องผมเล่นด้วยครับ โอ้ลืมมันเล่นได้นะ รอเข้าหรือยัง เออว่ะไม่ได้ช่างมันเถอะครับ เรามารีวิวของเราดีกว่า ก็อันนี้ก็คือสีครับสีสี อันนี้ก็จะเป็นไม่รู้กันมันรู้ผมเขียนออกนี่นะครับเรากดไปขั้นแรกนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนแรกมันจะให้เลือกเอาอะไรนะครับคุณก็เลือกไปเลยนะครับถ้าคุณอยากเล่นบล็อกไซก็เล่นบล็อกไซอยากเล่นอะไรก็เลือกเลยผมเล่นเป็นคนแก่แล้วนะโอเคนะครับ ทีนี้ก็มันเจอค้างคนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเลยซบเกมนะครับ เออถ้าผมจะได้เสียงแหงควรให้เสียงน้อยๆหน่อยนะครับ พอดีผมอยู่คนเดียวมันพับเพียงหัวใจนะนี่ครับคนสี่คนมันเล่นไม่ได้นะมันต้องการอีกสี่คน โอเคครับผมจะคอมโบให้ดูไป ยาวๆว้า รอคนมาอีกแค่หนึ่งคนเท่านั้นหนึ่งเดียวเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้น โอเคเริ่มไปแล้วครับ ผมจะเรียกเป็นสี สี สีสีตัวผมก็คือโอ้ผมจะไม่เอา skin เข้ามาเลย What the fuck ไม่ต้อง fuck หรอกอยากกินบัก fuck you อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะกูคลิปกูไม่มีคำว่ากดไลค์เลยเออบางคลิปก็มีนะ โอเคได้เวลาเรียกสีแล้ว เอาเป็นสีเหลืองก็แล้วกันสีเหลืองมาซอยยิกยิก What the fuck เว้ย ถ้าใครอยากลงไปข้างล่างนะครับผมมีวิธีบอกครับเฮ้ยอย่าเพิ่งนับอย่าเพิ่งนับเร็วอย่าเพิ่งนับเร็วโอเค โอเคสิบเอ็ดคนไวจัง นะครับให้โดดมาตรงนี้แล้วก็มันจะให้โดดก็เราเราก็โดดไปโอเคมาแล้วครับแบบโปเกมอนผมอยู่เป็นโปเกมอนสีเหลืองผมไม่ชอบสีอ๋อ อ๋อ ผมมาแล้วอยู่กับเพื่อนอ้าว พี่สองคนเหรอ โอ้เพื่อน จบแล้วชีวิตพวกเรา เพื่อนโอ้กูไม่ชอบมึงเลยก็เลยตามสบายเลยนะครับ ทำไมมึงเป็นอย่างนั้นหรอวะเพื่อน มึงได้อยู่ทีมกันเพื่อน มันโอ้ กูได้เพื่อนโง่วะเนี่ย เอาไปต่อไปยาวๆเสียงทำไมกูเบาจังวะ เออ บอกเลยบ้านหูแตกที่เติม ใครอยู่คนเดียวเอ้ยใครอยู่คนเดียวก็แนะนำให้เปิดเสียง สุดเลยนะครับ ถ้าใครเออเอ้ยอ้าวเฮ้ยทำไมเป็นสีขาววะ เออ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เราเป็นสีขาวดีกว่าอ้าว เฉียแล้วรอบแรกมันปักได้เพื่อ โอเคได้ละ เราอยู่สีขาวนะเพื่อน ไม่ต้องห่วงว่าเราจะตาย เราตายจริง โอ้โหสติ๊กกูยังไม่ได้เลย ต่อไปดิเพื่อนมึงเก็บเก็บแล้วนะ ปล่อยให้กูบ้างเออ เฮ้ยกูขอ กูขอโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวครับตัดไปตอนโอ้ไม่ต้องตัดหรอกรอเลย ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเขียนที่อะไร อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยมึงต่อตอนไหนเพื่อน โอ้มึงมียศสูงเหรอทำไมมึงโปเนี่ยมึงโปปะเนี่ย What the fuck เขียนโดน โอ้โหถ้าดูมาแต่ไกลถ้าดูมาแต่ไกล เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกูทีเพื่อนไปไปไป จัดการเร็ว เออเฮียเฮีย เพื่อนเร็วเข้าเพื่อน ไปไปไปต่อเร็วต่อเฮีย ไป เล็กเป็นของกูบักละ เอ้า เกือบโดนแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยกูตาย กูทิ้งเหล็กขอตายก็ได้ โอ้เฮ้อกูตีมึงได้ไปเดียว มาดิ โอเค ขับเป็นเล่นไป ได้บ้าสิ โอ้สีแดงสีแดงสีเขียวเป็นกับสีแดง โอเค ทำเขาออกออกเลยนะมึง เพื่อนมึงใช้โปรไหนเพื่อน เออเหมือนมึงที่มึงเคยทำอ่ะ ขอเกลือเพื่อน What the fuck โอเคต่อเยอะ เหล็กรอยาวเข้าไป โอ้เธอดูเบบี้ฟักเกอร์ ค่ะเหล็กก้อนเดียวซื้อได้ โคตร beautiful มันมาแล้วเพื่อน มึงมีเกาะไหมเพื่อน เออเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมึงรีบซื้อเลยนะ มันมาแล้วเพื่อนขอบวกอย่างเพื่อน อะไรอะไรอะไรเป็นไงยิงธนูไม่โดนแล้วดิจ้า เสือ โอ้กูยืนล่อแร่กูได้เลยนะ ยิงมายิงมา ยิงมาดิ อุ้ย ไม่โดนนะ เอาดิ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  เอาดิเอาดิ เขาบอก ว่าเฮียโดนแล้ว เออเพื่อนเออเออ มันจะไม่ได้เต้นละนวดแล้ว ฮะมันมีไข่ creeper ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมต้องใส่โกเนี่ย นี่คืออะไรบ้าง โอ้ลมแรงไป คุณอยู่ที่เอ่อทุ่งนา ก็จะได้ยินเสียงลมนะ เอออยู่ได้จะไม่ได้ยินเสียงลมได้ไงวะ สมองมึงมีไหม อย่าอย่าทุบมึงทุบทำไมเราเพื่อน มันก็มีบล็อกของมันอยู่ดี เดี๋ยวบุกเลยเพื่อนบุกเลย เขาต้องชนะให้ได้ โอ้เพื่อนมันมันอุดไปเลยว่ะ ใส่ดาบตี อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันยึดเหล็กเราไปได้เลยไง มาเลย ว้ายกูตกเข้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันไปได้แค่ความฝันสินะ มาดิได้อย่าได้ ได้ก็มาดิ เออเป็นไง เออมันรู้ไปดิว่าใครเจ๋วเออ มียอมมียอมเลยก่อน เอากูเกิดแล้วเหรอ What the fuck น่ากำลังตัวเอง ผมจะไปบุกอีกแล้ว ผมไปมีของหรอกผมจะไปบุกเลย ดูคลิปกูแล้วไร้สาระชิบหาย ย้ำอีกรอบ กดไลค์ เพื่อไปสู่ สิบไลค์ What the fuck ว้าวว้าวว้าว What the fuck ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ยเอาทำไมกูตายอ่ะเล่นแรงเหรอคุณ เดี๋ยวกูต้องมีของติดตัวไปด้วย มันมาแล้วทุกคนเอ้าเฮียกูตก กดดิ มาขุดบ้านคุณแล้วเพื่อน โอ้โอ้มึงมึงเก่งมากเลยเพื่อน ไล่มันกลับไปได้เพื่อนดีมาก ต่อขึ้นสูงทำไมวะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะมึงอะ เพื่อนกูติด เออ เพื่อนที่ใจเป็นกูเพื่อน แยกมึงด่วนเลย ข้อผิดบ้างเพื่อน แยกมึง ได้มาแค่ เออเพื่อนเพื่อนมันยิงกูแล้ว อุ้ย ใบกูแพ้แท้ๆไม่น่าทำเล่นเลยทุกคนแพ้แล้ว ว้า ไป ไปครับจบคลิปแล้วนะครับแท็กแรกก็ ใต้ description ครับ บ๊ายบาย